เปลี่ยนเนื้อหาความรู้ความจำที่สุดแสนจะน่าเบื่อ ให้กลายเป็นรายการเกมโชว์ที่สุดแสนสนุก อุปกรณ์ในการเล่นและกติกาในการเล่นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับ การสอนที่น่าเบื่อสนุกขึ้นได้ ถ้าทดลองใช้เกม สี่ต่อสี่ Funny Game สวีดัสสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นตอนที่สองของคลิปที่เกี่ยวกับเกมนะครับที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint ที่ชื่อว่า สี่ต่อสี่ Funny Game นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอแรกเนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูซะก่อนนะครับ แล้วก็สร้างตัวเกมเอาไว้นะครับ ผมมี template มี background มีเสียงให้ดาวน์โหลดในล่างคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปสร้างก่อน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นและกติกาในการเล่นแบบละเอียดนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากแบ่งปัน คือไม่เสียเวลานะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับ หรือว่าการนำเกม สี่ต่อสี่ Funny Game เนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ อันแรกนะครับก็คือไฟล์ของเกมนะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะต้องไปดูคลิปที่แล้ว แล้วก็สร้างในเนื้อหารายวิชาของตนเองนะครับ เน้นย้ำว่าประยุกต์ได้ทุกรายวิชาทุกเนื้อหาและทุกระดับชั้นเลยนะครับผมข้อที่สองนะครับก็คือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับที่จำเป็นจะต้องต่อขึ้นโปรเจคเตอร์หรือว่าทีวีนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องดูทั้งหัวข้อแล้วก็ตัวเลือกด้วยนะครับ เวลาที่คุณครูกด เพราะถ้าเกิดเราไม่มีโปรเจคเตอร์ไม่มีทีวีเนี่ยนะครับเด็กๆอาจจะดูไม่ถนัดถ้าเกิดดูผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีข้อที่สามด้วยนะครับผมข้อที่สี่นะครับเป็นกระดิ่งกดเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูตอนท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับโต๊ะวางกระดิ่งนะครับ ก็เป็นโต๊ะเรียนในห้องก็ได้นะครับผมข้อที่หกก็เป็น scoreboard หรือว่ากระดานไวท์บอร์ดกระดานดำก็ได้นะครับ ซึ่งจะใช้แบบออนไลน์หรือว่าเขียนมือก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับ และข้อที่เจ็ดก็คือเฉลยของข้อคำถามในแต่ละข้อที่ปริ้นเป็นกระดาษนะครับ เพื่อเรียงลำดับ พอเวลาเด็กๆตอบเนี่ยเขาอาจจะตอบไม่เรียงข้อก็ได้ แต่ว่าคุณครูสามารถดูได้ว่าคำตอบที่เด็กๆตอบนั้นอยู่ในหมายเลขใดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้เนาะ อันนี้นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยกระดิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ต้องเตรียมสองอันนะครับ ต้องเตรียมสองอัน ผมลองไป search ดูแล้วนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ก็สามารถที่จะลงทุนเพื่อลูกศิษย์แล้วก็ลงทุนเพื่อการศึกษากันได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การ เล่นนะครับ ประกอบการเล่นทั้งเจ็ดข้อนะครับผมถ้าเกิดอยากให้สนุกก็อาจจะมีเสียงเพลงประกอบด้วยก็ได้นะครับ หรืออาจจะแต่งตัวแบบจัดเต็มจัดใหญ่ใส่สูทผูกเนคไทนะครับ โอเค ขยับไปที่กติกาการเล่นบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คุณครูแบ่งนักเรียนออกเป็นสองทีมหรือมากกว่านะครับ ก็จะต้องแบ่งออกเป็นทีมที่เป็นแบบทีมคู่นะครับ อย่างเช่น A มาเจอกับ B นะครับ C ไปเจอกับ D แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจำนวนในห้องเรียนเนี่ยมีค่อนข้างน้อย ก็แบ่งแค่สองทีมพอนะครับ เพราะว่าสองทีมก็แข่งกันแล้วก็จะได้ใช้เวลาไม่มากด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีมากกว่านั้นเนี่ยแนะนำว่าสักสี่ทีมน่ากำลังจะพอดี เพราะว่าถ้าเกิดต้อง A มาเจอ B C มาเจอ D E มาเจอ F แบบนี้มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยคุณครูต้องดำเนินรายการด้วยนะครับผม ข้อที่สองนะครับทีม A และทีม B เนี่ยส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มาเพื่อชิงกดกระดิ่ง ใครกดได้ก่อนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการตอบคำถามนะครับ ในข้อแรกนะครับ ในข้อแรกก็คือดูอย่างตามภาพนี้นะครับ ก็มีกระดิ่งวางอยู่บนโต๊ะเรียนเนาะ แล้วเด็กทั้งสองทีม A ทีม B เนี่ยหันหลังนะครับ และพอคุณครูพูดคำถามว่าอาองค์ประกอบของพรหมวิหารสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตอนท้ายเนาะ องค์ประกอบของพรหมวิหารสี่นะครับ ลองยกตัวอย่างองค์ประกอบของพรหมวิหารสี่มาหนึ่งข้อ สมมุติว่าเขาหันหลังมากดปิ้งนะครับ เด็กคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ในการตอบข้อนั้นๆก่อนนะครับ คุณครูถามคำถามเสร็จทีมที่กดกระดิ่งได้ก่อนเนี่ยนะครับ คนที่ตอบจะต้องเป็นตัวแทนคนที่มากดกระดิ่งเท่านั้นในการตอบ คนในทีมนะครับยังไม่มีสิทธิ์ช่วยในการบอกคำตอบนะครับผม อย่างเช่นนะครับ ด้านขวามือเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเด็กคนนี้นะครับ เด็กด้านขวามือเนี่ยเป็นคนที่กดกระดิ่งได้ก่อนนะครับ เขาก็จะต้องเป็นคนตอบคำถามว่าองค์ประกอบของพรหมวิหารสี่เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างก็ให้ตอบมาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเขาตอบถูกเนี่ยก็จะไปที่ข้อที่สี่นะครับ ตอบถูกเนี่ยจะมีสิทธิ์ว่าจะเล่นในข้อนี้เองนะครับ ความหมายของคำว่าเล่นในข้อนี้เองก็คือทั้งทีมนะครับจะต้องช่วยกันตอบให้ถูกทั้งหมด แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าตัวเองและคนในทีมจะตอบถูกเนี่ยก็ให้ปรึกษากันว่าจะโยนให้ทีมตรงข้ามเล่นก็ได้นะครับ จะโยนให้ทีมตรงข้ามเล่นก็ได้นะครับ มาดูต่อนะครับ สมมุติว่าทีม A นะครับ กดกระดิ่งได้ก่อนเนี่ยแล้วเลือกที่จะเล่นเองนะครับ สมาชิกในทีมเนี่ยก็จะช่วยกันตอบให้ครบทุกข้อนะครับ เช่นถ้าเกิดเกี่ยวกับพรหมวิหารสี่ก็จะตอบว่าเมตตาอ่ะจะตอบว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานะครับ อันนี้ก็คือสี่องค์ประกอบ ถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยก็จะได้คะแนนสะสมในข้อนั้นไป แต่ถ้าเกิดตอบผิดมีโอกาสตอบผิดได้เพียงแค่สามครั้ง นะครับ ถ้าต้องการปรับลดสองครั้ง คุณครูก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ กติกาเนี่ยนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ มันสามารถดิ้นได้เนาะ ถ้าทีมตอบถูกครบทุกข้อจะได้รับคะแนนสะสมในข้อนั้นไปนะครับ ซึ่งคะแนนในแต่ละข้อเนี่ยจะไม่คงที่ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคำถามในข้อนั้นๆ นะครับผม ข้อที่สามนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดสามครั้งเนี่ยนะครับ ตอบผิดสามครั้ง สมมุติว่าทีม A มีสิทธิ์นะครับในการเล่นนะครับ เขาเลือกที่จะเล่นต่อแล้วเกิดตอบผิดสามครั้งเนี่ย ทีมตรงข้ามที่เป็นทีม B เนี่ยก็จะมีโอกาสตอบ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าขโมยคะแนน แต่ถ้าเกิดนะครับมีข้อแม้ นิดเดียวว่า ทีม B เนี่ยนะครับหรือทีมตรงข้ามทีม A ก็คือทีม B เนี่ยจะมีสิทธิ์ตอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าทีม B นะครับตอบถูกก็จะสามารถขโมยคะแนนในข้อนั้นได้เลยนะครับ เพื่อที่จะกระชับเวลาในการเล่นด้วย เพราะถ้าเกิดต้องตอบหมดเนี่ยอาจจะกินเวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นการขโมยคะแนนกันเนี่ยนะครับ ทีมที่มีสิทธิ์เล่นก่อนตอบผิดสามครั้ง แล้วทีมที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยนะครับได้สิทธิ์ในการขโมยคะแนนเนี่ยต้องตอบให้ถูกภายในครั้งเดียวนะครับ ไม่อนุญาตให้โยนกลับไปกลับมานะครับ ฉันตอบไม่ได้ เธอก็ตอบไม่ได้ ฉันตอบไม่ได้ เธอก็ตอบไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมีการโยนมาให้ทีมใดทีมหนึ่ง ทีมที่ได้รับนะครับ ทีมที่ได้รับเนี่ยจะต้องเล่นในข้อนั้นๆนะครับ ไม่มีไม่มีการโยนกลับไป สมมุติว่า A โยนให้ B เนี่ย B ไม่มีสิทธิ์โยนกลับไปให้ A นะครับผม โอเค มาดูต่อนะครับ กรณีที่ทีมตรงข้ามนะครับ สมมุติว่าทีม B ตอบผิดเนี่ย ข้อนั้นจะถือว่าเป็นโมฆะ ไม่มีทีมใดได้คะแนนนะครับ ไม่มีทีมใดได้คะแนน คุณครูก็จะเฉลยคำตอบทั้งหมดเลยนะครับผม ทีนี้เราก็เล่นไปจนครบทุกข้อนะครับ แล้วก็เก็บสะสมคะแนนนะครับ พอครบนะครับ สมมุติว่าเล่นทั้งหมดห้าข้อนะครับ เก็บสะสมคะแนนเราก็จะดูว่าแต้มสูงสุดที่เราบันทึกไว้ใน scoreboard เนี่ยเป็นทีมไหนนะครับ ถ้าทีมไหนได้ คะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะได้รับรางวัลนะครับ เป็นคะแนนเป็นขนมหรือว่าอื่นๆก็แล้วแต่นะครับผม ทีนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองเล่นเกมนี้พร้อมกันเนาะ ข้อที่หนึ่งเลยคือคุณครูจะต้องสอนเนื้อหาความรู้นะครับ ให้กับนักเรียนก่อนที่จะเล่นเกมนี้ เพราะถ้าเกิดเด็กๆไม่รู้เนี่ยเกมนี้จะเล่นได้ค่อนข้างยากแล้วก็ไม่สนุกเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นเกมที่อาศัยความจำค่อนข้างมากเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเรียนเนื้อหาก่อนก่อนที่จะเล่นเกมนี้ และถ้าเกิดเรียนเนื้อหามาแล้วเนี่ยนะครับ เด็กๆจะแย่งกันตอบ และเมื่อแย่งกันตอบเนี่ยมันจะท้าทายมันจะสนุก แล้วทำให้เกมเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดถามอะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ตอบไม่ได้แน่นอนครับ เกมเกมนี้มันจะดูจืดชืดไปเลย เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญมากๆ ก็คือจะต้องเรียนเนื้อหาก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับ กติกายืดหยุ่นได้ เช่น อนุญาตให้ตอบผิดได้สองนะครับ จากเดิมสามหรืออาจจะสี่ ห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าแค่หนึ่งครั้งก็ได้ อันนี้คุณครูสามารถไปปรับได้นะครับ กติกามันสามารถดิ้นได้นะครับ เป็นยืดหยุ่นได้ ไม่มีตายตัวนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนผู้ชนะ อาจจะให้เป็นลูกอมเป็นขนมก็ได้ หรืออาจจะไม่ให้อะไรเลยก็ได้นะครับ เป็นการสรุปบทเรียน เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เสริมความรู้ด้วยเกมนะครับผม ข้อที่สี่นะครับ สอนให้นักเรียนรู้จักแพ้นะครับ ก็แพ้ให้เป็น ชนะก็ไม่ข่มคนอื่น ไม่ไปเยาะเย้ยคนอื่นนะครับ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน และที่สำคัญนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันและกันด้วยนะครับผม ข้อที่ห้านะครับ สร้างชุดคำถามสำรองไว้นะครับ หากมีจำนวนนักเรียนเกิน ยี่สิบห้า คน หรือนะครับ จัดกลุ่มใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นแค่สองทีมพอจะได้ไม่ต้องเล่นหลายรอบนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการเล่นแล้วก็กติกานะครับ
A few moments later.